เราสร้างบ้านแบบไม่ให้ลูกค้าต้องมาต่อเติมหรือว่ามาเอาอะไรมาใส่อีกแล้วไงให้มันจบ
ให้มันจบเลย
น่าจะดีกว่า
ค่ะ
ถ้าเรายังไม่มีให้เขาอย่างเงี้ยเดี๋ยววันข้างหน้าเดี๋ยวเขาก็ต้องซื้อมาใส่เองซึ่งมันมันเหมือนเรายกภาระไปให้เจ้าของบ้าน
นี่นะคะ นี่เลยไฮไลท์นะคะของช่างผู้รับเหมานะคะต้องมีแบบจิตใจที่เอื้อเฟื้อกับเจ้าของบ้านแล้วก็มีการคิดแทนลูกค้าด้วย
ใช่เราต้องคิดแทนครับถ้าเกิดถ้าเกิดเรียกตัวเองว่าช่างแล้วต้องมีความคิดแทนถ้าเกิดจะไปทำตามแบบเป๊ะๆๆแล้วก็ถึงเวลาได้เงินแล้วกลับบ้านอย่างนั้นมันก็จรรยาบรรณไม่ค่อยมีฮะ
เดี๋ยวนี้โลกออนไลน์ก็มาแรงเนาะแล้วก็ หนูก็แนะนำเอบูมรีวิวเหมือนกับคุณแม่เนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
เออแล้วเอบูมรีวิวหนูว่าเชื่อใจได้เพราะว่าเขาก็น่าจะคัดกรองมาแล้วก่อนที่เขาจะไปรีวิวพื้นที่ต่างๆ
กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านค่ะ ทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะคะ วันนี้นะคะน้องเอ๋พาอยู่ที่อำเภออะไรจังหวัดอะไร แล้วก็ช่างผู้รับเหมาเป็นใครนะคะ เราไปพูดคุยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมช่างออมครับ
ช ช่างออม วันนี้เราอยู่ที่อำเภออะไรจังหวัดอะไรกันคะ
ใช่ครับ อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
โอ้พามาชมนะคะ ผลงานนะคะ ช่างออมสร้างบ้านกึ่งน็อกดาวน์
ครับ ใช่ครับ
ช่างออมรับสร้างที่ไหนบ้างคะ
รับสร้างทั่วประเทศครับ
รับสร้างทั่วประเทศไทย
ใช่ครับงบประมาณหกแสนขึ้นไปไปทั่วประเทศเลยครับ
โอ้โหหกแสนนี่แบบเราก็เริ่มต้นเราก็ไปได้แล้ว
ใช่ใช่ครับ
สำหรับใครนะคะที่หาช่างอยากจะได้บ้านนะสวยๆแล้วก็ช่างไม่หนีไม่โกงนะคะบุ้มเอ๋การันตีนะคะช่างออมเลยนะคะหลังนี้มีหน้ากว้างและลึกเท่าไหร่คะ
ครับ หลังนี้มีหน้ากว้างสิบ สิบสองจุดห้าคูณสิบสองจุดห้า
ค่ะพื้นที่ใช้สอยล่ะคะ
ร้อยสี่สิบห้าตารางเมตรครับพี่
ประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
สามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งระเบียงหนึ่งโรงจอดรถแล้วก็หนึ่งซักล้างครับ
โอ้โหถือว่าสวยตอบโจทย์นะคะสำหรับใครที่แบบครอบครัวใหญ่ๆอยากจะมีบ้านครบพร้อมกับโรงจอดรถครบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
หลังนี้ท่านผู้ชมของแถมเพียบแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะเราเข้าไปรับชมด้านในกันเลยค่ะ
ครับ
มาค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวพาชมนะคะบนตัวบ้านนะคะเรามาเริ่มต้นที่หลังคาก่อนดีกว่าช่างออมใช้หลังคาอะไรคะ
เป็นหลังคา single roof ครับ
หลังคา single roof
ใช่ครับ
สอบถามโครงสร้างหน่อยนะฐานรากให้เป็นอะไรคะ
ฐานรากเป็นคานอ่าคานคสลครับ ขนาดคานคือห้าสิบคูณยี่สิบครับ
ก็คือโครงสร้างของเราเนี่ยเป็นกึ่งล็อกดาวน์ก็คือด้านล่างเป็นปูน
ใช่ครับแล้วก็มี
แล้ว
footing ตอหม้อขึ้นมาหรือว่าบางหลังเจ้าของบ้านอยากจะเจาะเข็มก็ได้ครับ
โอ้ได้เหมือนกันนะคะ
ได้เหมือนกันครับ
ถือว่างานดีถามจริงๆนะคะระยะในการก่อสร้างเนี่ยหลังเนี้ยใหญ่ๆขนาดนี้ช่างออมใช้ระยะเวลาก่อสร้างกี่เดือนคะ
หลังนี้ไม่เกินสองเดือนครับ
ไม่เกินสองเดือนมีการรับประกันไหม
ใช่ครับ มีรับการรับประกันโครงสร้างห้าปีแล้วก็สถาปัตย์เอ่อทั่วไปหนึ่งปีครับ
ขอสอบถามของแถมก่อนได้ไหมในปีนี้เรามีของแถมอะไรให้กับ
ได้ครับ
เอฟ ซี ที่กำลังดูเราบ้าง
ก็ ถ้าเกิดเป็นหลังขนาดนี้ปั๊มน้ำแทงน้ำเครื่องทำน้ำอุ่นได้อยู่แล้วฟุตบาทรอบบ้าน แล้วก็พวกไฟกงไฟกิ่งได้อยู่แล้วแต่อาจจะมีของแถมโปรโมชั่นก็ที่ทำอยู่ก็เป็นแถมโทรทัศน์สามสองนิ้ว ให้ครับ
กี่เครื่องคะ
ก็มีกี่ห้องก็แถมเท่านั้นนะฮะ
โอ้โหทั้ง
มีสองห้องก็สองเครื่องครับ
มีสองห้องสองเครื่องมีสามห้องสามเครื่องนะคะใจป่าต้องช่างออมนี่แหละนะคะแถมให้กับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอฟ ซี แบบบูมบูมไปเลยนะคะสัมมนาคุณให้กับ
ใช่ครับ
เอฟ ซี เต็มที่ถ้าใครสนใจจะโทรหาช่างออมได้ที่เบอร์อะไรคะ
ศูนย์เก้าสี่สี่เก้าสองสามเก้าแปดเก้าแล้วก็สามารถ
ค่ะ
add ไลน์ได้เบอร์นี้เลยครับ
ก็คือสามารถ add ไลน์ได้อยู่ต่างประเทศก็สร้างได้
ได้ครับส่วนมาก
เนาะ
ก็อยู่ต่างประเทศหมดครับลูกค้าผมท่านนี้เขาก็อยู่ต่างประเทศ
อยู่ต่างประเทศนะคะต้องขอบคุณนะคะพี่นะคะที่ใจดีเนาะให้เราถ่ายทำเพื่อนแบบไรดีแล้วก็ขอบคุณมากๆที่เชื่อมั่นเนาะช่างออมให้มาสร้างด้วย
ใช่ครับ หลังนี้นี่เจ้าของบ้านเขากลับมาสองอาทิตย์กลับเมืองไทย งานยังไม่ถึงงวดสองเลยเขาก็ทิ้งงวดสองไว้ผมแหละ
โอ
คือเขาไว้ใจแล้วเขารอผมมาประมาณครึ่งปีกว่าจะมาสร้างบ้านให้เขาเนี่ย
้ งานช่างออมเยอะนะคะมีหลายหลังมากเลยนะคะให้กับท่านผู้ชมตอนนี้มีผลงานให้กับรับชมแบบสมมติ
ครับ
เอฟ ซี อยู่ต่างจังหวัดอยากจะดูมีที่ไหนบ้างคะให้เขารับชม
ตอนนี้ที่กำลังก่อสร้างอยู่ก็คือมีอยู่สุรินทร์อำเภอเมืองแล้วก็ศรีสะเกษผมผมจำอำเภอไม่ได้
จ้ะ
ศรีสะเกษหลังหนึ่งแล้วก็ พอเสร็จจากหลังนี้ผมก็จะไปลงต่อที่บ้านแพ้วต่อ
อืมก็คือมีนะคะทั่วประเทศแหละช่างออมไปดูนะคะท่านผู้ชมถ้าอยากจะดูผลงานช่างออมนะคะเริ่มต้นแต่สี่หกแสนบาทก็พิมพ์เลยบูมเอรีวิวบ้านผลงานช่างออมขึ้นพรึบเลยนะคะเป็นบ้านกึ่งน็อกดาวน์
มีครับมี ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะสำหรับตรงนี้เป็นบริเวณของอะไรคะ
เป็นเออเป็นโรงจอดรถครับ
โรงจอดรถมีขนาดเท่าไหร่คะ
ใช่ครับ เก้าเมตรคูณเอ่อเก้าจุดห้าคูณสามเมตรครับตรงนี้ฮะ
โอ้ก็คือเราปูกระเบื้องให้ลูกค้าพร้อมเลยค่ะ
ใช่ครับแล้วก็มีไฟมีมีฝ้าระบะมีฝ้าเหมือนในตัวบ้านเลยฮะ
แล้วด้านนอกก็ติดอะไรให้คะเนี่ย
ก็อันนี้เป็นตกแต่งครับ
เป็นงานตกแต่ง
ตกแต่ง ใช่ครับเป็นงานตกแต่ง
ลูกค้าจะได้แบบนี้เลย
ก็แล้วแต่ฮะถ้าไม่เอาก็ได้หรือถ้าได้เกิดจะเปลี่ยนสไตล์ก็ได้ฮะ แล้ว
แล้วด้านนอกก็จะเป็นฝ้าระบายด้วย
ใช่เป็นฝ้าระบายทั้งหลังครับ
ค่ะถือว่าคุ้มมากนะท่านผู้ชมขานี่ให้ดูกันไปเลยนะด้านล่าง
ครับ
เป็นปูน
ใช่ครับอัน
ส่วนด้านนี้เป็นอะไรคะ
เป็นไม้ฝาครับไม้ฝาเชื้อราครับ
สอบถามหน่อยได้ไหมช่างออมเวลาเราสร้างบ้านเนี่ยด้วยไม้ฝาแบบนี้มีโอกาสแบบปวกหรือว่าบวมบ้างไหมคะ
ไม่มีครับถ้าเรื่องเรื่องปลวกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับมันไม่มีส่วนผสมส่วนผสมของไม้เลยครับ และเรื่องการบิดงอบิดเบี้ยวอะไรก็
อืม
อาจจะมีบ้างแต่จะต้องใช้เวลาอีกนาน
อีกนานเลยใช่ไหม
ใช่ถ้าก็ ก็เรียกได้ว่าทนกว่าไม้จริงอ่ะ
อือืมค่ะนี่เลยท่านผู้ชมด้านหน้าก็จะมีไฟกิ่งให้แบบหนึ่ง
ครับ
สอง สาม สี่ ห้าจุดเลยนะคะแล้วก็จะมีทางขึ้นทางขึ้นก็ไม่ตรงกับหน้าบ้านด้วยอันนี้ก็เป็นสไตล์ในการออกแบบเนี่ยคือลูกค้าเป็นคนออกไอเดียหรือว่าแบบเรามีแบบให้กับลูกค้าอยู่แล้วคะ
ใช่ครับ ไม่ตรง ปกติในแบบอ่ะเอ่อ กระไดมันจะขึ้นฝั่งนู้นฮะแต่พองี้ลูกค้าเขาเลยเปลี่ยนให้มาขึ้นฝั่งหน้ามันจะได้ดูแบบบ้านมันจะดูสง่ามากขึ้น
ค่ะ อืมก็คือแบบลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนได้
ใช่ครับ ปรับได้ครับ
ค่ะ ด้านหน้านะคะตรงนี้เป็นระเบียงขนาดเท่าไหร่คะช่าง
อันนี้สองเมตรคูณห้าเมตรห้าสิบครับระเบียงตรงนี้
ก็ ก็คือสามารถแบบเลือกกระเบื้องได้สวยๆแบบนี้เลย
ใช่
สอบถามหน่อยได้ไหมพี่เขาอยู่ต่างประเทศแล้วเขามีวิธีการยังไงในการเลือกกระเบื้องหรือว่าเลือกอุปกรณ์ในการตกแต่งบ้าน
ก็วันวันที่สร้างกันนะนะพี่วันที่ที่ที่จ่ายตังค์วันแรกเนี่ยคือเขาบินกลับมา
ค่ะ
แล้วเขาก็ไปเลือกไปเลือกให้จบเลยทั้งสีด้วยทั้งกระเบื้องเลยแล้วเขาก็บินกลับไปต่างประเทศ
อืม
แล้วเขาก็ทิ้งงวดสองไว้ให้ในขนาดยังไม่ได้ส่งงานเลยนะพี่เราสุดเราส่งยอดสุดท้ายไปคืออาจจะมีส่วนต่างนิดๆน้อยๆอย่างเงี้ยแล้วพองวดสุดท้ายเนี่ยพอผมส่งมาให้ปุ๊บเขาก็โอนมาทันทีเลยทั้งที่เขายังไม่ได้ดูบ้านเลย
ค่ะ อืมค่ะก็อย่างที่บอกเนาะลูกค้ามีความมั่นใจนะคะในการสร้างบ้านกับเรา
ใช่ครับ
นะคะลูกค้าดีกับเราเราก็สร้างบ้านให้สวยแล้วก็ดีแบบนี้มีการรับประกันงานด้วย
ใช่ครับก็ ใช่ก็ทำเต็มที่ครับทำเต็มที่ทุกหลังครับ
ค่ะตรงนี้มีบริเวณของที่นั่งด้วย
ใช่ครับก็เป็นระเบียงเอาไว้นั่งเล่น
ระเบียง ค่ะ ก็อันนี้คือออกแบบตามที่ลูกค้าต้องการ request เลยนะคะส่วนหน้าต่าง
ใช่ หน้าต่างผมก็จะเป็นสั่งตัด สั่งสั่งผมสั่งสั่งตัดทุกหลังอยู่แล้ว
สั่งตัดทุกหลังอยู่แล้วนะคะแล้วด้านนี้ล่ะคะเป็นประตูทางเข้าก็สั่งตัดเหมือนกัน
ใช่ สั่งตัดครับ
มินิมอลมินิมอลเลย
สั่งตัดแล้วก็หลังนี้ก็จะแถมประตูเอ่อกรล็อกดิจิตอลเพราะว่ามันเป็น โปรโมชั่นตั้งแต่ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
ใช่ครับ
แสดงว่าพี่เจ้าของนี่เขาแบบจองตั้งแต่ปีที่แล้วเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โหก็เลยได้แบบโปรโมชั่นปีนี้ท่านผู้ชมค่ะโปรโมชั่นเปลี่ยนไปนะคะสำหรับทีวีสามสิบสองนิ้วมีสามห้องให้สามห้อง
จองตั้งแต่ปีที่แล้ว ใช่ครับก็เลยได้ ใช่ครับ
โอ้โหกับจัดให้ลูกค้าแบบ full มากๆนะคะสามห้องนอนตรงนี้เป็นบริเวณของห้องนั่งเล่นอ่าห้องโถง
ห้องโถงอ่ะ อันนี้เป็นห้องโถง
มีขนาดเท่าไหร่บ้างคะ
อันนี้ก็จะมีขนาดสามเมตรห้าสิบคูณห้าเมตรห้าสิบครับพี่อย่าไปอย่างนู่นโซนนี้นะ
ค่ะ
ครับ
โหเห็นท่านผู้ชมกระเบื้องด้านนอกว่าสวยนะข้างในคือสวยกว่านะเป็นลายแบบหินอ่อนเลยอันนี้ก็คือกระเบื้องลูกค้าเลือกมาหมดแล้ว
ครับ ใช่ครับเลือกได้เลยครับจะยี่ห้อไหนลายไหนขนาดเท่าไหร่ผมปูทำได้หมดฮะ
ให้กับลูกค้าฟูๆกันไปเลย
ใช่ครับ
ปลั๊กไฟราคาใช้งานให้กี่จุดด้วยกันคะ
ก็ปลั๊กไฟก็ห้องนี้ก็เฉพาะโซนตรงนี้ก็สามจุดครับสี่จุดแล้วพี่ตรงนู้นอีก
มีหน้าต่างด้วยนี่บานใหญ่หนึ่งบานบานกระทุ้งสองบานนะคะมีบัวล่างให้ด้วยมีตู้คอน sumer ไฟให้ครบ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
โหท่านผู้ชมอยากรู้ราคาไหม ราคาก่อสร้างนะคะตอนนี้หลังนี้เห็นสวยๆแบบนี้ราคาเท่าไหร่คะ
หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นบาทครับ
หนึ่งล้านหก
ใช่ครับ
โหได้พื้นที่ใหญ่ขนาดนี้แล้วจัดสรรได้ห้องได้ขนาดนี้แล้วถ้าสมมติแบบอยากจะได้สี่ห้องนอนตรงนี้สามารถกั้นเป็นห้องนอนได้ไหมคะ
กั้นได้ครับ กั้นได้
แต่บางคนแบบอาจจะแบบห้องเล็กไป
แต่ผมว่ามันไม่ดีอะทางเดินมันจะมันจะแคบ
อื
แล้วถ้าสี่ห้องเนี่ยมันผมว่าไม่
ม
work สู้ขยับห้องนี้ออกมาอีกสักเมตรหนึ่งให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมผมว่าพอพอแล้ว ถ้าไปกั้นเป็นสี่ห้องเนี่ยมันบ้านมันจะแคบนะ
อืม ค่ะถือว่าจัดสรรได้ดีนะคือห้องแต่ละห้องแต่ถ้าใครแบบห้องห้องแบบครอบครัวใหญ่ๆจริงๆอยากได้สี่ห้องก็ทำได้เหมือนกัน
ใช่ ได้ครับ
นะคะด้านโน้นนะคะเป็นห้องอะไรคะ
ด้านนี้เป็นห้องนอนหนึ่งครับ
พาชมหน่อยค่ะ
อันนี้เป็นห้องนอนของเจ้าของบ้าน
โอ้ท่านผู้ชมเข้ามานะถือว่าจัดสรรได้ดีแล้วสีโทนสีสวยมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
เรื่องสีได้ดีมากๆห้องนอนที่หนึ่งขนาดเท่าไหร่คะ
ห้องนอนที่หนึ่งก็สี่คูณสี่ครับพี่
สี่คูณสี่นะคะ
ใช่ครับแล้วก็จะมีห้องน้ำในตัว
ก่อนจะ
ห้องน้ำ
ก่อนจะไปห้องน้ำช่างออมเห็นสะดุดตานี่หลายๆคนคอมเมนต์บอกว่าสร้างบ้านอ่ะถ้าสร้างให้ดีๆอ่ะต้องงานบิวจบสินี่เลยค่ะใครกำลังหาแบบช่างสร้างบ้านพร้อมงานบิวต้องช่างออมเลยอันนี้ก็คือเป็นผลงานของช่างที่ทำให้กับลูกค้าเลยเหรอคะ
ใช่ครับอันนี้เขาก็ request มาให้มันเป็นแบบนี้เขาต้องการกระจกส่องกระจกเงาใหญ่ๆบานใหญ่ๆแบบนี้
เป็นงานบิวสอบถามเลยได้ไหมคือราคารวมกับตัวบ้านหรือว่าแยกคะ
แยกครับ และ
อย่างนี้ช่างคิดเท่าไหร่คะ
ก็ห้องห้องนี้รวมกระจกด้วยก็สองหมื่นนิดนิดๆเพราะข้างในข้างในมันจะเป็นตู้แล้วก็มีราวใส่ของได้แล้วก็มีราวแขวนผ้า
ก็
แล้วฝั่งนู้นมันก็จะเป็น คือสามารถเป็นโต๊ะเครื่องแป้งได้เลยพี่ เนี่ยตรงเนี้ย หรือจะเอาคอมมาวางก็ได้
คือจัดสรรได้ดีอะนะคะสำหรับใครที่กำลังดูว่าเออเราอยากจะได้บ้านนะคะมีงานตกแต่งพร้อมเลยก็นี่ก็ตอบโจทย์เพิ่มอีก
ครับ
สองหมื่น กว่าบาทได้แบบนี้ก็ยังดีกว่าซื้อตู้เสื้อผ้าเนาะ
ใช่ครับ แต่
ใส่ของได้นิดเดียว
บางคนอย่างนี้ก็เขาก็ไม่ชอบพี่เพราะว่ามันมันมันเคลื่อนย้ายไปแล้วไม่ได้อะเครื่องตู้เสื้อผ้ามันยังเคลื่อนย้ายได้อะแล้วแต่คนชอบ
อืม เราก็สร้างบ้านตามใจลูกค้าอยู่แล้วไง
ใช่ครับ
อ่ะต่อไปค่ะเราไปดูห้องน้ำกันดีกว่าผลงานช่างออมในขาดไม่ได้คือห้องน้ำคือ signature ของเขามากๆเลยนะคะเพราะเขาให้ฟูมากๆนะคะหลังนี้จะฟูขนาดไหนมาชมกันค่ะ
ใช่ครับ ห้องน้ำนี่ก็จะมีขนาดสองคูณสองแล้วก็เบิ้ลเบิ้ลผนังมาให้เฉพาะห้องนี้
จ้ะ
แล้วก็มีเครื่องน้ำอุ่นพร้อม shower สุขภัณฑ์ก็ได้แบบนี้ไม่ได้เสียส่วนต่างอะไรเลย
โอ้โหท่านผู้ชมถือว่าคุ้มมากมีเบิ้ลอิฐให้ด้วยกระเบื้องลูกค้าก็เลือกได้
ครับ เลือกได้ครับ
ราวให้ด้วย
ให้ครับ
โอ้โหท่านผู้ชมไม่ได้งานกล่องแก๊งนะให้ของ บี อาร์ เอช ด้วยนะเป็นงานสแตนเลสนะส่วนอันนี้ก็จะมี
จะมีช่องแสงครับช่องระบายลม
ช่องแสง
เพราะห้องนี้จะไม่จะมีช่องช่องห้องช่องระบายลม
ค่ะแล้วก็จะมีตู้เฟอร์นิเจอร์อ่างล้างหน้าหรูๆแบบนี้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะแล้วก็เครื่องทำอุ่นเราแถมให้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมแถมทุกหลังอยู่แล้วครับไม่ว่าหลังละกี่บาทก็แถมอยู่แล้ว
หลังละหกแสนก็แถม
แถม
โอ้โหใจฟูมากๆเลยนะคะไปค่ะต่อไปเราไปรับชมกับห้องน้ำรับแขกกันดีกว่า
ได้ครับ
เราดูห้องน้ำห้องนอนแล้วสวยขนาดนี้ห้องน้ำรับแขกจะสวยขนาดไหนนะคะก่อนไปนะคะสะดุดตรงที่มีสต็อปประตูให้ด้วย
ใช่ครับของผม
อันนี้คือติดให้ลูกค้าเองหรือว่าแบบลูกค้าซื้อมาติดคะเนี่ย
เอ่อติดให้เองครับของผมติดให้ทุกหลังอยู่แล้วครับที่ผ่านๆมาในในคลิปวิดีโอก็จะมีทุกหลัง
มีทุกหลังคือส่วนใหญ่ที่เราทำเนี่ยลูกค้าก็ดูมาจากคลิปทั้งหมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับคือเราสร้างบ้านแบบไม่ให้ลูกค้าต้องมาต่อเติมหรือว่ามาเอาอะไรมาใส่อีกแล้วไงให้มันจบ
ให้มันจบเลย
น่าจะดีกว่า
ค่ะ
ถ้าเรายังไม่มีให้เขาอย่างเงี้ยเดี๋ยววันข้างหน้าเดี๋ยวเขาก็ต้องซื้อมาใส่เองซื้อมัน
อืม
มันเหมือนเรายกภาระไปให้เจ้าของบ้าน
นี่นะคะนี่เลยไฮไลท์นะคะของช่างผู้รับเหมานะคะต้องมีแบบจิตใจที่เอื้อเฟื้อกับเจ้าของบ้านแล้วก็มีการคิดแทนลูกค้าด้วย
ใช่เราต้องคิดแทนครับถ้าเกิดถ้าเกิดเรียกตัวเองว่าช่างแล้วต้องมีความคิดแทนถ้าเกิดจะไปทำตามแบบเป๊ะๆๆแล้วก็ถึงเวลาได้เงินแล้วกลับบ้านอย่างนั้นมันก็จรรยาบรรณไม่ค่อยมีฮะ
อืมนี่เลยค่ะท่านผู้ชมนะช่างออมนี่ของแท้นะคะเข้ามารับชมนะคะสำหรับห้องน้ำนะคะห้องรับแขก
อ่า ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำห้องแขกก็ขนาดสองคูณสองเหมือนกัน แต่ห้องนี้จะไม่มีเบิ้ลอิฐเพราะว่าชักโครกมันอยู่ตรงนี้ มันเบิ้ลไปแล้วมันไม่สวย
ไม่สวยแล้วก็จะทำให้ห้องน้ำแบบเล็กลงด้วย
ใช่ครับ ใช่
ถูกไหมคะนี่ชักโครก one piece เลย body เพชรเลยนะสวยๆฉีดชำระพวกงานอ่ะท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงว่างานฝักบัวงานอะไรจะแบบเป็นสนิมนะเพราะว่าช่างออมใช้ของที่มีคุณภาพมากๆนะเป็นงานสแตนเลส
ใช่ครับ ใช่ แต่ทุกหลังอาจจะไม่ยี่ห้อไม่เหมือนกันแต่จะต้องคุณภาพใกล้เคียงกันเพราะใช่เพราะว่าอย่างที่เราไปซื้อบางบางร้านก็อย่างไทยวัสดุเงี้ยบางทีไม่มีของของไม่ครบเราก็ไม่สามารถที่จะเอาไปได้เราก็ต้องเลือกยี่ห้ออื่นมาที่ที่มันคุณภาพใกล้เคียงกัน
คุณภาพใกล้เคียง แล้วที่สำคัญนะจัดเซตได้ดีมากๆเลยนะเป็นงานสแตนเลสก็เป็นยี่ห้อเดียวกันทั้งหมดเลยเครื่องทำอุ่นก็มีแล้วห้องนี้เข้ามาเย็นๆไม่ใช่อะไรหรอกนะท่านผู้ชม
ใช่ ใช่ครับ มีพัดลมดูดอากาศครับ
ทำไมถึงมีพัดลมดูดอากาศให้เขาคะ
อันนี้ลูกค้าเขาไม่ได้ request มาแต่ว่ามันต้องมีพี่เพื่อระบายอากาศเพราะห้องนี้มันมันมันไม่มีช่องช่องช่องระบายลมไงอันนี้เราต้องระดูดออกไปข้างนอกให้เขา
อืม อืม เนี่ยถ้าพี่ฟังช่างออมนะถ้ายังไม่มีบ้านพี่ให้ช่างออมไปสร้างแล้วเนี่ยจริงๆฟังแล้วอยากจะสร้างบ้านอีกหลังเลยอะแต่หาทุนอยู่ <laughs> อ่ะสำหรับห้องนี้ล่ะคะ
ห้องนี้ก็เป็นห้องนอนที่สองห้องนอนลูกสาวครับ ก็ขนาด สามเมตรห้าสิบคูณสี่ครับ
โอ้โหนะคะหน้าต่างฟูมากเป็นบานกระทุ้งเนาะด้านข้างสามบานแล้วก็บานเปิดไปด้านนอกห้องนี้ก็มีงานเป็นงานบิ้วเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นบิวครับแต่ห้องนี้จะไม่เหมือนห้องอื่นเพราะว่า เอ่อลูกสาวเจ้าของบ้านเขาทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ อันนี้ก็เหมือนเป็นโต๊ะคอมของเขาไปเลย
ค่ะ
อันนี้เขา request มาต้องเป็นแบบนี้แล้วก็ข้างบนเก็บของได้
สอบถามหน่อยเวลาสร้างบ้านออกแบบเนี่ยคือออกแบบก่อนสร้างหรือว่าว่ามาแบบเพิ่มเติมทีหลัง
เรามันจะต้องออกแบบออกแบบก่อนให้เขาดูก่อนแล้วก็เวลามาคุยหน้างานนะพี่ค่อยมาคุยรายละเอียดกันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันมันมันจะจบกว่าถ้าเวลาไปทำตามแบบปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีข้อผิดพลาดเยอะ อย่างเช่นอย่างหน้าต่างเนี่ยคือเราก็ต้องดูแล้วว่าถามเขาหัวนอนไปทางไหนเขาบอกไปทางนู้นเราก็ต้องเอาหน้าต่างไว้เอาหน้าต่างบานใหญ่ไว้ฝั่งนี้ฝั่งนู้นก็ต้องเป็นบานเล็ก
ค่ะ เวลาแบบเปิดเปิดมาแบบช่องแสงหรือว่าวางเตียงจะไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับเราก็ต้องคุยกับลูกค้าครับหลักๆเลยต้องคุยก่อน
พี่ถามหน่อยได้ไหมอย่างงานบิวห้องเนี้ย ราคาเพิ่มเท่าไหร่คะอยากเห็นอะเพราะว่าบางคนเขาอยากรู้ราคานะคะ
อันนี้ก็หมื่นห้าพี่เท่ากับห้องนู้น ไม่เพราะไม่มีไม่มีกระจกไม่มีอะไรมันเป็นงานที่บิวออกมา แต่ถ้าเกิดเป็นไม้นี่ก็อันละหมื่นห้าก็ไม่น่าจะอยู่
อืมถูถูกนะ
แต่อันนี้มันเป็นใช่อันนี้มันเป็นงานเหล็กงานงานงานไม่งานไอ้สมาร์ทบอร์ดไง
อืมท่านผู้ชมถือว่าสร้างบ้านกับช่างออมเลยจบเลยนะสำหรับใครที่ต้องการงานบิวนะบางท่านยังไม่รู้สร้างบ้านกับช่างออมเขาช่างออมบิวได้นะท่านผู้ชมงานตรงงานเตียงอะไรทำได้หมด
ใช่ เฟอร์นิเจอร์ก็ทำได้
รีทรงรีสอร์ท
เฟอร์นิเจอร์พ่อผมก็ทำได้แต่ต้องเยอะจริงๆนะถึงจะทำถ้าเกิดน้อยๆไม่ทำ <laughs> ก็
ช่างออมทำธุรกิจหลายอย่างมากบอกจะสร้างบ้านน็อกดาวน์ก็ยังไม่ได้สร้างเลยตอนนี้
ใช่ก็ยังกำลังเดี๋ยวรอรอก่อน แต่ก็ทำได้ฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น
ห้องนอนห้องที่สามค่ะ
ห้องที่สาม ก็จะมีขนาดสามคูณสามเมตรห้าสิบครับห้องนี้เป็นห้องนอนรับแขก
ค่ะ อ๋ออันนี้เป็นห้องรับแขกเหรอคะเนี่ย
ใช่ห้องนอนสำหรับรับแขกอะพี่แขกมาเงี้ยแล้วก็มานอนห้องนี้ได้
อืมคือ อืมเหมือนญาติพี่น้องมาเพื่อนมาก็มานอนห้องนี้
ใช่ครับ
ความสูงหน่อยค่ะจากพื้นอย่างฝ้าเนี่ยประมาณกี่เมตรของแต่ละห้องคะ
ห้องนี้มัน slope ลงมาพี่เพราะว่าหลังคามันกดลงมาตามองศาห้องนี้จะอยู่ประมาณสองเมตรหกสิบ
ค่ะ อืม
ท้ายสุดตรงนี้น่าจะอยู่สองเมตรเจ็ดสิบ เพราะมัน slope ลงมาตามทรงหลังคา
อ๋อเนี่ยเรายืนอยู่เราบางครั้งเราก็แบบองศาตาเราก็คิดว่าเท่ากันแต่จริงๆแล้วไม่เท่ากันเป็นการ slope หน่อยนึง
ไม่เท่า slope หน่อยหนึ่งครับ ใช่ตามหลังคา
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันนะเพราะตอนนี้นะบ้านเนี่ยขาดไม่ได้เลยคือห้อง
ห้องครัวครับ
ห้องครัวไปรับชมห้องครัวสักนิดหนึ่งนะคะมีประตูไปด้วยด้านนอก
ใช่ครับ
มีปลั๊กใช้งานด้วยด้านในนะคะ เนี่ยชอบชอบงานของช่างออมนะให้จบแล้วไม่ต้องมีเพิ่มเติมอะไรกับลูกค้าวุ่นวายยุ่งยากกันไปเลยอยู่ต่างประเทศก็ไม่ต้องกลัวว่าช่างจะหนีหรือเปล่าเบิกเงินไปเราจะได้บ้านหรือเปล่านะคะสำหรับห้องครัวมีขนาดเท่าไหร่คะ
ครับ ใช่ครับ ห้าห้าจุดห้าเมตรคูณสามเมตรครับห้องครัว
ค่ะ ให้อะไรกับเขาบ้างในห้องครัว
ก็ ก่อเคาน์เตอร์ sink ให้แล้วก็อ่างล้างจานแล้วก็บาน sink แล้วก็ปูกระเบื้องให้แผ่นหนึ่งกันกันกันเปื้อน
ค่ะ
ครับแล้วก็ติดตั้งพวก hood พวกอะไรให้เจ้าของบ้าน
มีหน้าต่างหนึ่ง สอง สามบาน
ใช่ครับ
นะคะเป็นงานสั่งตัดทั้งหมดกับราคานี้ถือว่าถูกมากๆนะท่านผู้ชมแล้วก็มีของให้หมดแต่อย่างที่บอกค่ะงานครัวบางทีเราต้องเพิ่มเงินให้กับ
ใช่ครับ
ช่างแต่เนี้ยคือช่างอ่ะทำให้หมดก็คืองานครัวได้หมดแต่ไม่ได้พวกนี้นะลูกค้าต้องซื้อมาเองแต่ช่างออมติดตั้งให้เสียค่าติดตั้งไหมคะเนี่ย
ไม่ได้เสียครับ
ไม่ได้เสียคือซื้อมาแล้วเราก็ติดตั้งให้กับเลย
ไม่ได้เสียครับ ใช่
พวกตู้คงตู้แขวนลูกค้าก็ไม่ได้เสียค่าติดตั้ง
ไม่ได้เสียครับไม่ได้เสียเลย
อืมถือว่าดีนะคะได้ช่างดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะคะต่อไปห้องด้านหลังมีไหมคะ
ข้างหลังนี่ก็จะเป็นโซน ซักล้าง ตรงนี้จะเป็นโซนซักล้างมีอ่าขนาด สามจุดห้าคูณสี่ครับพี่
โอ้โหก็เป็นอีก step หนึ่งอันนี้คือปูนเต็มร้อยเลยป่ะคะเนี่ย
ใช่
โอ้โหท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงนะว่าเราจะซักล้างอนาคตไปคือเขาเรียกว่านะพื้นจะกระเดิดหรือเปล่าเพราะว่าเป็นงานปูนทั้งหมดเลย
ไม่ใช่ไม่ เป็นงานปูนครับ
นะคะมีนี่เดินสัตว์เดินท่อวางก๊อก
ใช่
แล้วก็เดินปลั๊กไฟไว้ให้พร้อมแล้วมีไฟสองจุดด้วยกัน
ปลั๊กไฟให้วะ ใช่ครับ
สอบถามหน่อยนะคะอันนี้ก็คือเราได้ฟุตบาทอันนี้ลูกค้าเสียส่วนต่างไหมคะเนี่ย
ไม่ได้เสียครับ
พร้อมกับด้านนู้น
ใช่ครับ ไม่ได้เสียครับ แทงน้ำปั๊มน้ำก็ไม่ได้เสียครับ
ไม่ได้เสีย
ไม่ได้เสียครับ
มาค่ะ เดี๋ยวเรามาจะสรุปให้กับลูกค้าได้รับชมนะคะ ว่าหลังนี้กี่ตารางเมตรราคาก่อสร้างเท่าไหร่แล้วเราแถมอะไรให้กับเขาบ้าง
ครับ ก็หลังนี้ก็สามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่ง หนึ่งซักล้างหนึ่งห้องโถงแล้วก็มีระเบียงหนึ่งโรงจอดรถก็ราคาก่อสร้างหนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นบาท สิ่งที่ลูกค้าได้หลังนี้ก็คือปั๊มน้ำแทงน้ำเครื่องทำน้ำอุ่นกลอนประตูล็อกดิจิตอลฟุตบาทรอบบ้าน ครับ
ถ้าใครสนใจติดต่อช่างออมได้ที่เบอร์อะไรคะ
ถ้าสนใจสร้างบ้านถึงดาวทั่วประเทศขั้นต่ำหกแสนขึ้นไปนะ ก็ติดต่อเบอร์ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า สอง สาม เก้า แปด เก้าครับ
ขอโปรโมชั่นอีกรอบก่อนจบค่ะ
ก็โปรโมชั่นก็ปีในปีนี้ก็จะมีแถมโทรทัศน์ให้สามสิบสองนิ้วครับสำหรับปีนี้
ปีนี้นะขอบคุณมากๆเลยนะคะช่างออมวันนี้น้องเอกนะคะกับช่างออมขอตัวลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะรอชมคลิปใหม่ได้นะคะในคลิปถัดๆไปนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้น้องเอ๋ยืนอยู่กับพี่เจ้าของบ้านต้องขอขอบคุณพี่เจ้าของบ้านมากๆเลยนะคะที่อนุญาตและใจดีให้เราถ่ายทำเพื่อเป็นแบบไอเดียนะคะพี่ชื่ออะไรคะ
ครับ ครับ ครับผม
ชื่อจอยค่ะ
พี่จอยนะคะหนูสอบถามหน่อยนะคะวิธีการหาเลือกช่างในการสร้างบ้านหลังนี้พี่ได้แบบช่างมาจากที่ไหนคะ
จริงๆคุณแม่เป็นคนหาค่ะแล้วเขาก็ดูเฮบูมรีวิวเนี่ยแหละค่ะ
อืม
แล้วเขาอยู่ต่างประเทศแล้วเขาก็สนใจใช่ค่ะ
อยู่ต่างประเทศ ค่ะแล้วแบบไม่ไม่กลัวเหรอคะที่แบบว่าไปอ่าดูรีวิวมาใช่ไหมคะแล้วก็ติดตามช่างมาจากช่อง
ค่ะ
YouTube
ค่ะ
ค่ะแต่คราวเนี้ยช่างแบบกลัวไหมคะเรื่องการแบบเบิกงวดงานหรือว่าช่างจะมาทำให้เราจริงหรือเปล่าตามที่รีวิวอย่างเงี้ย
จริงๆหนูก็กลัวก็มีถามแม่บ้างอะไรนี้ชัวร์แล้วใช่ไหมอะไรอย่างนี้ค่ะแต่เขาก็ดูผลงานมาโดยตลอดก็มี confirm จริงว่าเขาทำงานเสร็จจริงมีตรวจงานอะไรอย่างเงี้ยมีคลิปให้ดูเต็มๆหลายคลิปอะค่ะ
ค่ะ หลายคลิปอ๋อก็คือ
ใช่
ดูจากคลิปหลายๆคลิป
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วคุณจอยคิดว่ายังไงบ้างกับราคาแล้วก็บ้านเวลาเสร็จแล้ว เราแบบชอบหรือเปล่ากับผลงานช่าง
ถูกใจค่ะ เพราะว่าเอ่อ คอยดูผลงานช่างตลอดแบบว่าเขาคอยรับผิดชอบงานอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็คอยแก้งานให้
แล้วระยะการทำเนี่ยหลังเนี้ยสวยๆแบบเนี้ยใช้ระยะเวลาทำน่ะกี่เดือนคะ
เดือนกว่าๆค่ะ
เดือนกว่าๆเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมนะคะสำหรับใครที่อยากได้บ้านเร็วๆนะคะแล้วก็นี่เลยนะคะผลงานช่างออมเนาะแล้วก็พี่จอยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่แบบมารีวิวเนาะให้กับท่านผู้ชมได้รับชมด้วยนะคะแล้วฝากหน่อยนะคะสำหรับใครที่แบบกำลังหาช่างอยู่ตอนนี้พี่จอยแนะนำยังไงบ้างคะสำหรับแบบอยากจะมีบ้านเพราะบางคนเนี่ย หาช่างแล้วสร้างบ้านของเราไม่เสร็จ คุณจอยมีวิธีแนะนำยังไงกับท่านผู้ชมบ้าง
เอ่อ เดี๋ยวนี้โลกออนไลน์ก็มาแรงเนาะแล้วก็ หนูก็แนะนำเอบูมรีวิวเหมือนกับคุณแม่เนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
เออแล้วเอบูมรีวิวหนูว่าเชื่อใจได้เพราะว่าเขาก็น่าจะคัดกรองมาแล้วก่อนที่เขาจะไปรีวิวพื้นที่ต่างๆใช่ค่ะ
ค่ะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่แบบว่าเชื่อมั่นนะคะ
ค่ะ
แต่อย่างใดอย่างหนึ่งเลยนะคะ อยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยก็คือมาดูผลงานก่อน แล้วก็ดูว่าช่างคนนี้มีทั้งหมดกี่คลิปในผลงานของบูมเอรีวิวบ้านเนาะไม่ใช่แบบมีคลิปเดียวแต่เรามั่นใจเขาถึงเวลามาหนีไปความผิดของเราอีกนะคะแล้วก็
ใช่ค่ะ ใช
แปด่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยากให้พี่เจ้าของบ้านไม่ต้องขอขอบคุณพี่จอยมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ